กราบสวัสดีครับ ผมในนามของ kamikaze gmbp นะ มีความภูมิใจนำเสนอ ชิ้นงานพวงมาลัย Performance นะฮะที่เป็นตัว Forged Carbon นะครับ คุณคุณจะได้ชมในส่วนของตัวพวงมาลัยแท้ๆนะฮะพวงมาลัยตัวเป็นๆนะครับ ตัวนี้เรียนให้ทราบเบื้องต้นก่อนว่าตัวนี้ฮะคือเป็นพวงมาลัยตัวธรรมดานะฮะเรา custom นะฮะโดยใช้ part ทั้งหมดที่เป็น part แท้ของโรงงาน Mercedes-Benz Genuine Mercedes-Benz Original Part นะครับ ในส่วนของทั้งตัวพวงมาลัยทั้งพวง ในส่วนของ Paddle Shift ในส่วนของตัว Trim ในส่วนของ Fin Pad ในส่วนของไอตัว AMG Trim นะฮะ และในส่วนของโครงทั้งหมดนะครับ อันดับแรกผมขออนุญาตแนะนำอย่างนี้ก่อนครับ พวงตัวทั้งเดิมพวงเดิมทั้งพวงเนี่ยฮะเป็นตัวพวงของตัว AMG ธรรมดา อย่างที่เรียนในเบื้องต้นนะครับ แล้วเรา custom โดยใช้ตัว Forged Carbon ฮะชิ้นงานตัวนี้เป็น Forged Carbon นะฮะแท้ๆเลยนะฮะเรานำมา modify ให้อยู่ที่พวงมาลัยเหมือนกับพวกรถ hypercar ของ Mansory ของรถที่มีราคาสูงๆนะฮะในตลาดนะครับ เรานำมาสำหรับรถ Mercedes-Benz นะครับ ที่ตำแหน่ง สิบสองนาฬิกาจะเป็นตัว Forged Carbon นะครับ ตำแหน่ง ห้า และ เจ็ดนาฬิกาก็เป็น Forged Carbon นะครับ เราเพิ่มความพิเศษตรงที่ว่าตำแหน่ง สาม และ เก้านาฬิกาเนี่ยเป็นอิตาลี Alcantara นะฮะ แล้วก็เดิน stitching เป็น stitching สีเทาๆทั้งพวงนะครับ ในส่วนของตัว AMG Trim ตรงนี้นะฮะ เราใช้เป็น Genuine Mercedes-Benz Original Part นะอย่างที่เรียนครับว่าถ้าเป็นตัว พวงมาลัย Performance ที่เป็นของบริษัท Quinn นะฮะ ไอตัว part พวกนี้มันจะเป็น part แยกมาเป็นชิ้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 นเพราะฉะนั้นเราก็เอาพวงมาลัยเดิมนะฮะ เรามา modify เองนะฮะ แล้วก็ทำ Forged Carbon แล้วก็เลือกตัวนี้อาจจะเป็น Perforate Nappa หรือว่าเป็น Alcantara หรือว่าเป็น Dimanica แล้วแต่ความชอบของคุณลูกค้า สามารถเลือกสั่งในส่วนของ Stitching ว่าจะเป็น Stitching แบบไหนก็ได้ตามความพึงพอใจนะฮะ แต่ในส่วนของโครงเดิม fin pad เดิมนะฮะ เรายังใช้เป็นตัวของเดิมที่เป็น Genuine Part ในส่วนของตัว Paddle Shift เนี่ย อย่างที่เรียนครับว่าผมเคยได้เกริ่นในส่วนของตัววิดีโอในเบื้องต้นนะครับ เกี่ยวกับเรื่องตัวการ Paddle Shift เนี่ยถ้าเป็น Performance เนี่ย มันจะมีความยาวองนี้ออกมาประมาณ สอง เซนนะฮะทั้งบนทั้งล่างนะแต่ตัวนี้เราใช้โครงเดิม เพราะข้างหลังเนี่ยจุดยึดแล้วก็ตัว shape มันจะไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราสามารถทำได้คือเพิ่มก็คือเอาตัว cover มาแปะไว้นะฮะที่เป็นคาร์บอนถ้าถ้ามีความชื่นชอบนะฮะสามารถเลือกสั่งได้ ในส่วนของตัวอื่นๆทั้งหมดเนี่ยฮะไม่ว่าจะเป็นตัวนี้ข้างหน้าข้างหลัง เราใช้เป็นของ Quinn ก็คือเป็น Genuine Part ของ AMG ซึ่งความต่างในส่วนของ part เลียนแบบกับ part ของแท้เนี่ยเราเคยมีกล่าวใน ในในลำดับเบื้องต้นไปแล้วนะฮะอันนี้เรา นำมาแนะนำคือว่า เป็นชิ้นงานแท้สั่งผลิตตามความชอบ ตรงนี้จะเลือกเป็น ลายผ้าของ Mercedes-Benz เอ้ลายในส่วนของคาร์บอนของ Mercedes-Benz AMG ที่มีเป็นตัวของอิตาลีคาร์บอนก็ได้ แต่ว่าใน ตัวนั้นเนี่ย มันไม่พิเศษเท่าตัวนี้ ตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุด เหมือนกับหูกระจกที่เราได้ทำคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้ไปแล้วนะฮะ อันนั้นก็คือตัวนี้ก็คือส่วนของ Forged Carbon ที่เป็นตัวพวงมาลัยเดิมนะฮะ สามารถสั่งผลิตลักษณะนี้ได้นะฮะ แล้วก็อยาก custom อะไรยังไงเนี่ยฮะ ก็ตามความชื่นชอบและความพึงพอใจ แล้วสามารถเพิ่มความเก๋อีกนิดนึงได้ตรงนี้คือว่าจะอยากจะได้เป็นในตัวเอ่อ little bag little airbag นะฮะที่จะเดินด้ายเทาด้ายขาวหรือเดินด้ายดำแล้วแต่ความชื่นชอบนะฮะแต่ว่าอย่างที่เรียน เราขายแต่ genuine part เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของตัวที่เป็นเดินด้ายแดงเราจะไม่มีในส่วนของตัว little bag เพราะ little bag ของโรงงานไม่มีด้ายแดงนะครับ โอเค อันนี้ในเบื้องต้น ผมพามารับชมในส่วนของตัวพวงมาลัยที่สั่งผลิตพิเศษเป็นตัว Forged Carbon In Trend ไม่ตกเทรนนะฮะจริงๆเราเคยมีการนำเสนอในส่วนของรายละเอียดของ Forged Carbon ใน พวงมาลัยไปแล้วในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ อันนี้ผมมาถ่ายให้ชัดและละเอียดและเจาะลึกใน detail ต่างๆเนี่ยเพื่อความครบถ้วนในส่วนของตัวพวงมาลัยแท้ มีหน้าตาเป็นอย่างไร สามารถสั่ง custom อะไรได้บ้าง หรือว่าอยากจะได้เพิ่ม option อยากจะได้ในส่วนของความชอบตรงไหนที่เพิ่มเติม คุณลูกค้าสามารถ pre-order และสั่งเข้ามาได้ครับ ใช้เวลาประมาณสัก สามสิบ วันนะฮะ เราสามารถที่จะส่งมอบให้พร้อมติดตั้งในรถได้ทุกรุ่นนะครับ ในในโอกาสนี้ ผมขอลาไปก่อนกราบสวัสดีและขอบพระคุณที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ